ครับผมสวัสดีครับสวัสดี แฟนช่องสู้ขู่สุคนนะครับ มาตามนะครับมาตามหวยรัฐบาลไทยกันต่อเด้อพี่น้อง FC หวยรัฐบาลไทยกันวันนี้นะครับ หวยรัฐบาลไทยของงวดประจำวันที่นะครับ เดี๋ยวแอดจะ ตั้งตรงๆแล้วก็เขียนกันนะครับ ของงวดประจำวันที่1นะครับ ที่1กุมภาพันธ์นะครับ2567กันนะครับ หวยรัฐบาลไทย งวดวันที่1ของนะครับ ของอชมพู่กันนะครับอชมพู่ นะครับ งวดที่แล้ว มาดูเป็นอย่างไรบ้าง ของอาจารย์ชมพู่นะครับงวดที่แล้ว นะครับ ครับผม มาดูกันนะครับหลักฐาน งวดที่ผ่านมาของอชมพู่กันนะครับอชมพู่ให้มานะครับบนล่าง นะครับ ซึ่งส่งมาให้แอดเป็นโค้งสุดท้าย นะครับแอดก็เลยลงเป็นโค้งสุดท้าย นะครับ ให้เลขวิ่งบนมานะครับ เข้าที่9นะครับเข้าที่9ออก79บนนะครับ979บนนะครับ งวดออกนะครับ ออก979นะครับ ออก979เด้อนะครับ แต่จับคู่ให้69เท่านั้นนะครับไม่ถึงนะครับวิ่ง9อยู่ เลขวิ่งเข้านะครับ ส่วนล่างนะครับส่วนล่างให้วิ่ง9นะครับ9ไม่มานะครับล่าง เพราะว่าอาจารย์ชมพู่ให้วิ่งบน9วิ่งล่าง9นะครับบนล่างคือ9ตัวเดียวว่าท่าน จับคู่นะครับพี่น้อง FC กลับหัวนะครับกลับหัว9กับ6เป็นตัวเดียวกัน6116 1991ก็คงจะ มีคนฉลาดกันอยู่หรอกเนาะ ฉะนั้นแล้วล่างก็ไม่เข้านะครับล่างไม่เข้า เข้าเลขวิ่ง9บน นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ของอชมพู่หวยรัฐบาลไทยนะครับ เอาทีนี้มาดูงวดนี้ มาเบิ่งงวดนี้กันนะครับ มาเบิ่งกันมาเบิ่งกันอจรชมพู่นะครับอชมพู่หรืออาจารย์ชมพู่นั่นแหละนะครับ งวดนี้ให้วิ่งบนนะครับ บนวิ่งนะครับบนวิ่งก็แล้วกันนะครับ เอาบนไว้ข้างหน้า บนวิ่งงวดนี้ให้วิ่งกันนะครับของอชมพู่7 กับ 9นะครับ7 กับ 9นะครับ7 กับ 9นะครับ เด่นทั้งสองตัวนะครับมา7มา9นะครับ บน ทีนี้มาดูจับคู่นะครับมาดูจับคู่ของอชมพู่นะครับ จับคู่ให้นะครับ มีเลข3ตัว2ตัว3ชุด3หาง แล้วก็เลข3ตัว5ชุดนะครับมาดูกันนะครับบนนะครับ ไปกันเลยนะครับ76นะครับบนเด้อ79นะครับ เป็นตัวเก่าเด้อพี่น้อง FC ตัวเก่า74นะครับ74นะครับ ยังไม่เน้นให้นะครับเพราะว่าข้างบนไม่เน้นให้นะครับ เน้นแต่ล่าง เอาทีนี้มาดูเลข3ตัว5ชุด เลข3ตัวแตกนี้โอ้โหพี่น้อง FC ดีใจสุดขีดกระเป๋าเต็มตุงกันอย่างรวดเร็วนะครับ ทีนี้มาจับดูนะครับว่า อาจารย์ชมพู่ให้เลข3ตัวมาตัวไหนบ้างนะครับ ให้มา5ชุดคือมี9นะครับ76 974 374นะครับ แล้วก็379 376นะครับ ข้างบนนี้ไม่มีตัวเน้นนะครับไม่มีตัวเน้น ให้พี่น้อง FC พิจารณาเอานะครับ เลข3ตัวก็มี976 974 374 379 376นะครับอาจจะมาตัวเดิมก็ได้นะครับ7997อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เอาทีนี้มาดูกันนะครับล่างนะครับมาดูล่างกันนะครับ ทีนี้มาดูล่าง ล่างของอชมพู่ให้มานะครับล่างวิ่ง นะครับล่างวิ่งเด้อ วันนี้ของอ.ชมพู่นะครับ ล่างฟันไปที่0ตัวเดียวนะครับ0ตัวเดียวเห็นไหมครับ โอ้เลข0เดียวมันมองงามนะพี่น้อง <laughs> เสี่ยวเดือเงียวอยู่ปั่นตีเกิ้ง ขึ้นย่ำ12คำ13คำ <laughs> นะครับ นะครับ0นะครับล่างวิ่ง0เม็ดเดียว คือตัวเดียวนะครับของอาจารย์ชมพู่ นะครับเอาทีนี้มาดู อาจารย์ชมพู่จับคู่ให้ฟันไป3คู่3หาง นะครับ มี50 20 90โอ้เลข9คือเป็นแทนน้องบาทนี่คือตัวใหญ่แทนน้องบาทหัวโปบ่เหรอ เป็น ยังก็สร้างเขาเอิ้นยังก็สร้างโตโยวะ <laughs> สร้างโปโลไอ้สร้างอะไรไม่ทราบ นะครับหัวใหญ่ <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ90นะครับ มาดูอาจารย์ชมพู่ ล่างเน้นให้นะครับ เด่น0ก็50 20 90เน้นให้เม็ดเดียวงวดนี้จัดหนักจัดเต็มกันเลยว่างั้นเนาะอ้าว ท่านที่ยังหาแนวทางไม่ได้ จวดจัดเลยนะครับ20ล่าง นะครับ เอาโปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ หวยรัฐบาลไทยของอาจารย์ชมพู่กันนะครับ